พระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งต้องขอจังหวัดสุรินทร์และก็ทุกภาคส่วนได้เริ่มจัดครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2551 ส่วนโดยเฉพาะทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูธำรงศิลคุณ
โครงการ เมืองสะอาดชาติเป็นสุขนะครับ ไม่สามารถจะมาร่วมพิธีได้ ก็เลยมอบให้กับผมวินัยตรงจิตพิทักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจะ เฉลิมพระชนมพรรษาพรุ่งนี้วันที่ 5 ธันวาคมนะครับ ซึ่งจากการรายงานว่าจะเป็นทางวัดเองทางวัดทางโรงเรียน หรือพี่น้องหลักของคนไทยเรานะครับ ซึ่งในอดีตบรรพบุรุษของเราโดยเฉพาะ อย่างยิ่ง
ความเพียรไปด้วยสมุนไพรก่อนขอให้อย่ามีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยขอมากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมข้าก็ได้
เกี่ยวข้าวร่วมกับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นขอแรงใจแรงเชียร์ท่านประธานด้วยนะคะขอเชิญค่ะขอเชิญมาเชียร์ท่านประธานใกล้ๆเลยนะคะร่วมเชียร์นะคะในการนวดข้าวนะคะเป็นการ เปิดการต้อนรับท่านสู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ลองดูเหมือนเดิมไหม เบาเบาจุจุก่อนจุจุ จุจุเลยจุจุก่อน
นายกอนงเมืองไทยนะคะก็กำลังลองกำลังได้เหมือนกันนะคะท่านนายกแรงดีมากเลยนะคะท่านนายก ค่ะ ค่ะ คุณพ่อกุด่านลองด้วยไหมคะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านคุณพ่อกระดานอุดันถึงดีนะคะท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาเกี่ยวข้าวของเรียนของเราด้วยก็ขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งนะคะ ว่า ค่ะท่านรองผู้อำนวยการเขต3นะคะก็ให้เกียรตินะคะท่านว่าที่ร้อยตรีเจษฎาพรพรหนองแสงนะคะ
ฉะนั้นทำเต็มที่ไม่ต้องกลัวหมดแรง ทำเต็มที่ไม่ต้องกลัว เต็มที่เลยเต็มที่เลย
ดูกองเชียร์หน่อยดูกองเชียร์หน่อย
จะปาไป100 ปีแล้ว
ดูกองเชียร์หน่อยดูกองเชียร์ข้างบนหน่อย
ความบริสุทธิ์ของข้าวสาร 10 คะแนน ความสมบูรณ์ของข้าวสารที่เสร็จแล้วมาใส่ที่กระด้ง มาใส่ที่กระด้ง ใส่กระด้งหรือกระเชยของตัวเองใช่ไหมนี่ อ้าวลุ้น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  บ้านเจริญเนี่ยค่ะ เปียกกำปุ๊บเนี่ยเยอะ น่าปรบมือเลยครับปรบมือ ฉลามข้าวสมัยโบราณ ไม่มีโรงสี เวลาจะเตรียมข้าวสารเพื่อที่จะมอบให้กับผู้ที่ชนะที่หนึ่งครับ
ขยับนิดนึงค่ะบางสาวงามค่ะ เดี๋ยวนะคะ
สำหรับรอยมานี้ มาทุกคนตรงนั้นมาลูก
เก็บกระดาษผิดไปด้วยนะผู้ใหญ่ผิด
มา อยากเห็น